กระดาษรองแก้วเนื้อ Tissue ต่างจากกระดาษปกติยังไงมาดูกัน หากไม่นำวัสดุรองแก้วที่ใช้ซ้ำอย่างเช่นแก้วหรือเมลามีนก็จะเป็นกระดาษไม้ก๊อกแบบนี้ค่ะ แต่บ่อยครั้งด้วยวัสดุที่เป็นไม้ก๊อกทำให้ความชื้นถูกกักเก็บข้างใน หากตากแห้งไม่ดีก็จะเกิดเชื้อราในที่สุด ตัวเลือกต่อมาของร้านอาหารโดยมากก็เลยเลือกเป็นกระดาษรองแก้วที่สามารถใช้และทิ้งได้ค่ะ แบบแรกคือกระดาษรองแก้วเนื้อ Tissue ด้านล่างสุดจะเป็นกระดาษไขหรือกระดาษเคลือบแว็กรองจาก Tissue ด้านบนที่มี สี่ถึงเจ็ด ชั้น เมื่อ Tissue ด้านบนเปียกน้ำก็จะไม่ไหลลงโต๊ะค่ะ เพราะว่ามีกระดาษไขรองข้างล่าง ข้อจำกัดก็คือสีที่พิมพ์ได้แค่ หนึ่งถึงสอง สีค่ะ อีกทางเลือกหนึ่งจะเป็นกระดาษแบบ kraft หรือกระดาษสีขาวธรรมดา โดยข้อดีของเขาก็คือไม่ต้องมีระยะเว้นขอบจากด้านข้าง พิมพ์สีได้มากกว่า ข้อจำกัดก็คือกระดาษประเภทนี้จะไม่ซึมซับน้ำเลย น้ำที่หยดลงมาจะยังกองอยู่บนผิวกระดาษ ความสามารถในการซึมซับน้ำของทั้งสองแบบแตกต่างกันยังไงมาดูกันค่ะ เราจะวางเขาคู่กันแบบนี้ แล้วก็จะทดสอบด้วยชานมแบรนด์โปรดของพวกเรา ปกตินี่ชาหมดก่อนน้ำแข็งละลายเสมอ วันนี้ก็คือยอมใจไปเลยให้น้ำแข็งเขาละลายหน่อย จะได้เก็บช็อตนี้มาเทียบให้ดูกันค่ะ จับสังเกตดีๆนะน้องหยดน้ำคนนี้ลงมาแล้วปึ๊บ ถูกดูดซึมไปด้วย Tissue ค่ะ หยิบขึ้นมาทั้งสองอันมาเทียบกันเลย ที่รองแก้วเนื้อกระดาษ Tissue สามารถซึมซับน้ำที่หยดลงมาได้ดีกว่าไม่หกเลอะเทอะบนโต๊ะ หยดน้ำไม่กองอยู่ด้านบนเพราะว่าเนื้อ Tissue ได้ซึมซับไว้แล้ว และถึงแม้กระดาษสองแบบนี้จะมีความบางที่ใกล้เคียงกัน ต่อให้เครื่องดื่มเย็นต้องมีการวางทิ้งไว้นานๆ หยดน้ำปริมาณมากก็จะยังไม่ทะลุผ่านไปที่ด้านหลัง เพราะมีกระดาษไขล็อกอีกชั้นด้านล่างไม่ให้น้ำเลอะเทอะแน่นอน แห้งกริบแบบนี้ก็เลยไม่ต้องว้าวุ่นเลย